สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้นะครับเป็นวันที่ ยี่สิบหก กันยายนนะครับปี สองห้าหกเจ็ด เนาะ ราคานะครับตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ นะครับวิ่งอยู่ประมาณนี้ นะครับซึ่งใน อี พี ที่สาม ก่อนหน้านี้เนาะก็ราคาจะอยู่ที่ประมาณ เก้าร้อยเจ็ดสิบ นะครับขยับสูงขึ้นกว่า เอ่อตอนที่ออก อี พี สาม มาก็ ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ละนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ขอแสดงความยินดีกับเพื่อนๆนะครับที่ติดตามกันมาตั้งแต่ อี พี หนึ่ง แล้วนะเราจะมองเห็นจักรวาลของ Doge เลยนะครับว่าเป้าหมายใหญ่ของเราเนี่ยมันไปถึงไหนแล้วตอนนี้เนี่ยมัน กำลังเดินทางยังไงนะครับเดี๋ยวผมขอสรุป จาก อี พี ที่หนึ่ง มาก่อนนะครับเนาะเพราะนั้นจะสรุปอีกครั้งหนึ่งนะว่าเป้าหมายใหญ่ของเรานะครับมันจะไปถึงชัวร์ๆเลย หนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์นะครับก็คือที่ราคา ศูนย์จุดสี่สาม นะ เอ่อผมมองข้ามช็อตไป เลเวลสองก็คือที่ราคา หนึ่งจุดสอง ยู เอส นะครับแต่ จากพฤติกรรมเก่าๆเนี่ยเอ่อมันจะไปถึงที่ สามจุดห้า ยู เอส เลยนะครับซึ่งเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันจะอยู่ใน อี พี หนึ่ง ทั้งหมดเลยนะครับผมไม่ขออธิบายซ้ำแล้วกันนะครับไม่งั้นเดี๋ยวเอ่อมันจะกลายเป็นว่ามันต้อง เกริ่นนำยาวกว่านี้หากเพื่อนๆใครที่ยังคาใจยังติดใจก็ไปคลิกดูได้นะ อี พี หนึ่ง นะผมได้ทำ playlist ไว้อยู่ไว้ให้หมดแล้วนะครับแยกเป็นแต่ละเหรียญเลยเนาะเพราะฉะนั้นใน Doge ก็จะมีตั้งแต่ อี พี หนึ่ง สอง สาม ปัจจุบันมาถึง อี พี สี่ แล้วนะครับเนาะ โอเค อี พี นี้นะครับก็จะมาดูใน time frame ที่ย่อยลงมาอีกนะครับว่าราคาเนี่ยมันจะวิ่งไปที่ไหนต่อนะครับเดี๋ยวเรา เอ่อถ้าพร้อมแล้วก็มาลุยกันเลยดีกว่านะครับจะได้ไม่เสียเวลาเนาะ ตอน อี พี สาม เนี่ยนะครับ แท่งเทียนใน time frame week นะครับเนี่ยใน time frame week ผมจะเปิดมาด้วย time frame ใหญ่ตลอดนะครับ time frame week เนี่ยตอนที่ออก อี พี สาม เนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ เก้าร้อยหกสิบ เอ้ยขอโทษ เก้าพันเจ็ดร้อย ขอโทษนะครับไม่ใช่ เก้าร้อยหกสิบ นะที่ เก้าพันเจ็ดร้อย นะ แล้วผมก็ท้ายคลิป ก็ได้สรุป เป็นแนวทางสอง สองมุมมองนะครับก็คือมองได้ทั้งขาขึ้นและขาลงเดี๋ยว อี พี นี้ผมจะอธิบายฟังว่าทำไมถึงมองได้ทั้งขาขึ้นและขาลงซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับเนาะแล้วท้ายคลิปเนี่ยผมก็ยังบอกอีกว่า เอ่อให้น้ำหนักเป็นขาขึ้นเนื่องจากมีเหตุผลอะไรนะครับ แล้วสองแท่งที่เป็นแท่งวีคสองแท่ง หลังจาก อี พี สาม ที่ปล่อยออกไปเนี่ยครับจะต้องปิดแท่งเขียวแน่นอน นะครับเพราะนั้นเรามาดูเนาะว่าหลังจากที่ปล่อยคลิปไปแล้วเนี่ย ผลลัพธ์ออกมาเป็นยังไงนะครับเพื่อนๆดูสังเกตตรงนี้นะครับนี่สังเกตตรงนี้นะ นะครับตอนที่ออกคลิป อี พี สาม อยู่นะครับก็ตอนนี้น่าจะ สองถึงสาม สัปดาห์แล้วแหละเนาะแท่งถัดมามันก็จะมีภาพเฉลยออกมาประมาณนี้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ราคาวิ่งอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย แล้ว นะครับก็บวกลบอยู่ประมาณนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะ เริ่มเลยนะครับว่าเอ๊ะทำไมตอน อี พี สามเนี่ยมันถึงยังมองเป็น ทั้งขาขึ้นและขาลงอยู่นะครับอันนี้เดี๋ยวผมจะอธิบายเสริม แต่อาจจะไม่ได้ลงลึกนะครับเนาะเพราะตอนแรกเนี่ย ผมมองเป็นแบบนี้ด้วยนะครับ ผมใช้ Dow Theory เนาะ เดี๋ยวย่อยลงมาเป็น time frame สิบสองนะครับเห็นไหมครับ ยอดถึงยอดถึงยอดตรงนี้อาจจะเกินเกินมาหน่อยนะครับเนาะแต่มันก็ไม่ขึ้นไปแล้วมันก็ตกลงมาอีกนะครับเพราะนั้นผมจะเอาจุดสัมผัสที่เยอะที่สุดนะครับใน slope นี้เนาะ แล้ว slope ข้างล่าง เอ่อเป็นยังไงนะครับก็ จะได้ ประมาณนี้ นี่ครับ เห็นไหมครับ มันก่อตัวเป็น pattern รูปแบบของลิ่มทิ่มลงนะครับเมื่อมันมีลักษณะของลิ่มทิ่มลงเนี่ย ให้เพื่อนๆทุกคนนะอันนี้เป็นประสบการณ์ของผมเองนะครับต้องจับตามองที่เหรียญนั้นเลยนะครับเพราะว่าเหรียญนั้นนะจะมีการดีดตัวค่อนข้างแรงและรวดเร็วนะครับเพราะว่ามันเป็น มีการสะสมช่วงนี้มาตลอดเลยนะครับจนถึงจุดๆหนึ่งเมื่อมันทะลุกรอบออกมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันจะพุ่งอย่าง รวดเร็วและรุนแรงเลยผมเคยอธิบายไว้อยู่ในคลิป อี พี สาม ไปแล้วเนาะแล้วอันเนี้ย ขาสองทั้งหมดเนี่ยนะครับที่เราดูเราเคยวิเคราะห์กันอยู่เนี่ยอันเนี้ยเป็นช่วงของ เวฟสองทั้งหมดเลยซึ่งผมก็เคยไล่คลื่นมาแล้วว่าขึ้นหนึ่งลงสองแล้วกำลังจะเข้าสู่คลื่นสามใหญ่ นะครับคลื่นสามใหญ่เนาะซึ่งตรงนี้ใครตกรถนี่ก็ถือว่าโชคร้ายมากๆเลยนะครับเนาะ โอเค แล้วตอนที่มองอยู่นะครับว่าเอ๊ะมันมีโอกาสที่มันจะลงต่อไหมมันมีโอกาสนะครับแล้วก็อีกจังหวะหนึ่งที่ผมมองว่ามันจะเป็น มองได้ทั้งสองขาก็คือ ลักษณะนี้ ปื๊ดนี่ประมาณนี้ นะครับ ผมก็จะลากจาก โลสุดของ สองจุดแล้วก็ขึ้นมานะครับซึ่งตอนนั้น กราฟมันอยู่ประมาณนี้เองครับเห็นไหมกราฟมันอยู่ประมาณนี้เอง นะครับแต่อันนี้มันเฉลยออกมาแล้วนะครับเนาะเพราะฉะนั้นเราเนี่ยมันเฉลยออกมาแล้วเห็นไหมครับเพื่อนๆราคามันพอชนข้างล่างมันก็จะเด้งกลับขึ้นไปแต่ตอนนี้ผมสร้างกรอบสีสีม่วงขึ้นมาอยู่เนี่ย กราฟมันอยู่ประมาณนี้เอง วิ่งอยู่ประมาณ เก้าพันเจ็ดร้อย อยู่ประมาณนี้นะครับออตอนแรกที่ผมลากเนี่ยผมไม่ได้ลากจากล่างถึงล่างด้วยนะครับ ผมลากลากจาก ข้างบนกรอบบนก่อนนะครับเพราะว่ามันมีไฮแล้ว เนาะ แล้วก็ลากลงมา ซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็มันยังไม่สัมผัสจุดล่างเลยนะครับ ยังไม่สัมผัสเลย พอเวลาผ่านไปเนี่ยมาแตะจุดล่างตรงนี้ แล้วมันก็ดีดกลับขึ้นไปเลยนะครับ ซึ่งอันเนี้ยใครที่เอ่อเป็นพื้นฐานเลยที่นักเทรดทุกคนต้องทราบเลยก็คือทฤษฎีดาวนะครับ มันเป็นพื้นฐานของการเทรดเลย ผมก็ยังใช้อยู่ในการวิเคราะห์อยู่นะครับในปัจจุบันเนาะโอเคอ่ะก็จะประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้น่าจะเฉลยออกมาแล้ว เพราะตอนนี้มันทำ new high แล้วนะครับ ยก low เห็นไหมครับ ยก low เทียบกับตรงนี้ แล้วก็ยก high เห็นไหมครับว่ามีการทำ new high ขึ้นมาแล้วนะครับ ดังนั้นผมก็ค่อนข้างมั่นใจนะครับว่าตอนนี้สิ่งที่ผมวิเคราะห์ไว้ว่ามันจะเป็นขาขึ้นเนี่ยครับผมค่อนข้างมั่นใจนะว่ามันจะต้องเป็นขาขึ้นดันขึ้นมา A A B C เป็นลักษณะนี้หรือเอ่อลงตรงนี้จบเวฟสองแล้วขึ้นหนึ่งนะครับเนาะซึ่งผมให้น้ำหนักกับขาขึ้นมากกว่าขาลงนะโอเคเพราะนั้นตอนนี้นะครับเรากำลังมองว่าน้องเขาจะไปตรงไหนนะถ้าสมมุติว่าสิ่งที่ผมวิเคราะห์ไว้ถูกขาตรงนี้ครับมันจะต้องเป็นขาหนึ่งย่อยในหนึ่งใหญ่ของคลื่นสามนะครับเนี่ยคลื่นสามมันต้องขึ้นไปสูงมากเลยเนาะคลื่นสามจริงๆเป็นคลื่นสามใหญ่นะครับเราต้องวัดตั้งแต่ต้นของสองมาจนสุดของสองเลยนะครับแล้ว Doge เนี่ยต้องขึ้นไปอย่างน้อยไม่ต่ำกว่า หนึ่งจุดหกหนึ่งแปด เพราะฉะนั้น สี่ ศูนย์จุดสี่สาม หรือว่าราคา สี่หมื่นสามพัน เนี่ยเป็นจุดที่ล้านเปอร์เซ็นต์เลยยังไงต้องถึงนะครับล้านเปอร์เซ็นต์อันนี้แบบโคตรมั่นใจนะครับ step ถัดมาคือ หนึ่งจุดสอง ยู เอส ซึ่งตรงนี้ผมก็ให้เปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์เหมือนกันนะครับข้างล่างเนี่ยให้ร้อยล้านละข้างบนเนี่ยผมให้ล้านเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับแต่สิ่งที่ผมตั้งเป้าหมายเอาไว้ก็คืออยู่ที่ สามจุดห้า ยู เอส นะครับเนาะซึ่งเดี๋ยวตรงนี้เนี่ยเราจะมาค่อยๆระหว่างทางเราจะมาค่อยๆดูกันทีละส่วนว่าโอเคตอนนี้น้องเขามีพฤติกรรมไปถึงไหนยังไงต่อนะครับโอเคทุกจากเกือบทุกๆ อี พี เลยนะครับตั้งแต่ออกคลิป อี พี สอง สาม นะครับผมก็ได้บอกเพื่อนๆแล้วว่าถ้าต่ำกว่า ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง นะเป็นจุดที่มันน่าเก็บมากเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นราคาที่มันลงมาจนถึงจุด fibonacci ของ คลื่นหนึ่งแล้วเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะ ทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับเนาะ ถ้าเรานับตรงนี้เป็นหนึ่ง นะลากขึ้นมาขึ้นหนึ่งจบจบที่ตรงนี้ นะครับ ขึ้นหนึ่งจบตรงนี้นะเพราะตรงนี้เป็น B นะครับเนาะ โอเค เห็นไหมครับ ว่ามันมาถึง ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด ของ fibo แล้วพอมันมาถึง ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด เนี่ย ยังไงถ้าต่ำกว่า ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง อ่ะในช่วงโซนเนี้ยมันสวยมากๆแล้วนะครับแต่ถามว่าเอ้ยถ้าเพื่อนๆเข้ามาดูไม่ทันแล้วอยากจะเก็บที่ช่วงเวลานี้ได้ไหมก็ได้นะครับเราก็ไปดูที่เป้าใหญ่เลยนะครับเป้าใหญ่ที่เราวางไว้ก็น่าจะอยู่ ตามที่ผมบอกเมื่อสักครู่นี้นะ ศูนย์จุดสี่สาม หนึ่งจุดสอง แล้วก็ สามจุดห้า ยู เอส นะครับ โอเคเอาล่ะแล้วตรงนี้เดี๋ยวน้องจะต้องวิ่งไปไหนนะเดี๋ยวผมขออนุญาตลบตรงนี้ก่อน ถ้าสิ่งที่เราวิเคราะห์ไว้ถูกตรงนี้จะต้องเป็นขา C หรือเป็นขาหนึ่งนะครับต่อให้เป็นขา C หรือขาหนึ่งเนี่ยตรงนี้ทั้งหมด ตั้งแต่ ช่วงนี้ ไปจนถึงไหนก็แล้วแต่ที่น้องเขาจะ ทำราคาจบเวฟนะครับดังนั้นตรงนี้ต้องจบขึ้นหนึ่งย่อย หนึ่งย่อยของหนึ่งย่อยของสามใหญ่ ถ้า เข้าใจเรื่อง Elliott เพื่อนๆจะเข้าใจว่ามันเป็น matrix ซ้อน matrix ซ้อน matrix ใหญ่เข้าไปเรื่อยๆนะครับเนาะเพราะฉะนั้นอันนี้อาจจะต้องมีพื้นฐานมาสักเล็กน้อยนะครับผมไม่ได้ลงลึกเนาะตรงนี้เนาะแต่ว่าเพื่อนๆฟังไปก่อนเดี๋ยวจะเข้าใจฟังมาหลายๆคลิปเดี๋ยวมันจะเข้าใจของมันเองเนาะโอเคถ้าสมมุติว่าผม อมองตรงนี้เป็นหนึ่งตรงนี้ก็ลงสอง ขึ้นสามลงสี่ขึ้นห้าตรงนี้ครับจะจบ ขา หนึ่งย่อยในสามใหญ่นะครับ ผมก็จะรู้แล้วว่าอ๋อตรงนี้ขึ้นหนึ่ง นะครับเดี๋ยวผมลองวัดดูซิ จากหนึ่ง มาสองเห็นไหมครับ ขึ้นสองจะมาที่ ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด พอตัด ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด ปุ๊บราคาก็ดีดขึ้นเลยเพราะนั้นอันนี้เป็นขาสองได้นะครับน้องกำลังจะขึ้นสามแล้วเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมจะวัดต่อนะครับก็คือขึ้นสามน้องจะไปไปตรงไหน ก็วัดตั้งแต่ต้นของ สอง นะครับ ลงมาถึงท้ายของสองนะครับเพื่อนๆสังเกตเลขมหัศจรรย์นะครับคือ หนึ่งจุดหกหนึ่งแปด นะครับอันนี้ต้องมาถึงถ้ามาไม่ถึงนี่ก็คือผิด ผิดแล้วเราต้องขยำความคิดของเราตั้งแต่เริ่มต้นเลยว่ามันมาผิดทางนะครับเราก็ไปวิเคราะห์กันใหม่นะครับไม่มีถูกไม่มีผิดวันนี้ผมวิเคราะห์เป็นแบบนี้ถ้ามันวิเคราะห์ผิดเราก็ขยำใหม่แล้วก็ มาวิเคราะห์แนวทางใหม่เพราะว่าผลลัพธ์มันเฉลยออกมาแล้วนะครับว่าเราอาจจะมาผิดทางก็ได้แต่ว่าผมให้น้ำหนักเป็นทางนี้มากกว่าเพราะฉะนั้น step ถัดไปเนี่ยน้องจะต้องวิ่งมาที่ ราคา หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย นะครับโดยประมาณนี้นะครับโดยประมาณนี้ผมไม่ได้วัดละเอียดเนาะเพราะอันนี้ก็ตีคร่าวๆนะ ก็จะมาที่ ศูนย์จุดหนึ่งสามห้า นะครับ หรือว่า หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม นะครับ แต่อันเนี้ยถ้ามาถึงแค่เนี้ยมันไม่พอสำหรับเป็นการกลับตัว นะครับ ดังนั้นขึ้นหนึ่งเนี่ย มันจะต้องสูงขึ้นมาอีกนะครับ ผมก็เลย วิเคราะห์ไว้น่าจะมาที่จุดตรงนี้เลย ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด อันนี้คือสถานีถัดไป นะครับ เพราะนั้นฝาก เพื่อนๆเอาปากกามาจดเลยนะครับว่า อันแรกเนี่ยน้องต้องวิ่งมาตรงนี้ก่อน จากนั้นจะย่อต่อหรือเปล่าไม่รู้นะครับ แต่ผมเชื่อว่าไม่ย่อมันจะทะลุมาถึง ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ดหก นะครับ หรือว่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อย แล้วค่อยย่อลงมาอีกทีนึง เป็น wave ที่สี่ย่อยในหนึ่งใหญ่ แล้วก็ค่อย shoot ขึ้นไปเป็นคลื่นที่ห้า อาจจะมาถึงแถวๆ high นี้นะครับ แต่ว่า เอ่อ ศูนย์จุดหก เอ้ย ขอโทษ หนึ่งจุดหกหนึ่งแปด ของ Fibo เนี่ย ต้องมาชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ผมมองไว้ว่าเป็นช็อตนี้กับช็อตนี้นะครับ ก็คือที่สองราคานี้ เนาะถึงจะจบ ขึ้นหนึ่งย่อยในสามใหญ่ นะเพราะฉะนั้นก็เพื่อนๆลองพิจารณาดูละกันนะครับเนาะสำหรับใครที่กำลังมองว่ามันเป็นขาลงอยู่เนี่ยอันเนี้ยผม ก็ไม่รู้จะยังไงแต่ผมก็ค่อนข้างมั่นใจนะผมอยู่กับเหรียญ Dogecoin มานี่เข้าปีที่สี่แล้วผมหมกมุ่นกับมันมาสามปีแล้วนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆลองไปดูใน อี พี ที่หนึ่งดูเพื่อนๆจะเข้าใจว่าเออทำไมถึงมั่นใจว่ามันน่าจะมาถึงสองจุดนี้ได้นะครับเนาะเพราะฉะนั้นในเร็วๆนี้นะครับ ผมบอกมาตั้งแต่ ราคาวิ่งอยู่ประมาณ เก้าพันเจ็ดร้อย แล้วนะครับจนตอนนี้มันก็เฉลยออกมา บวกไป ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วสำหรับคนที่เปิด spot นะครับเทรดแบบ spot นะครับแต่ว่าของผมเนี่ยเทรดแบบ future เนาะ เข้าที่ราคาตรงนี้เพราะตอนแรกเข้าที่ ศูนย์จุดศูนย์แปดสอง หรือว่า แปดพันสองร้อย นะครับแต่ว่ามันได้ไปชน stop loss ของผมแล้ว ก็เลยหาจังหวะเข้าไม่ได้จนกระทั่งเนี่ยเพิ่งมีจังหวะเข้ามาเมื่อไม่กี่วันนี้เองนะครับก็ถือไว้ที่เอ่อ หนึ่งหมื่นแปดร้อยยี่สิบสอง นะครับหรือว่า ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ เนาะ พอร์ตนี้ก็เป็นพอร์ตใหญ่สำหรับผมนะครับก็อาจจะ น่าจะถือยาวแล้วถ้าน้องเข้าไปถึง ศูนย์จุดหนึ่งสามห้า เนี่ยครับก็ถือว่าเป็นการ confirm แล้วเนาะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ผมให้ โอกาสความเสี่ยงอยู่ประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เล็กน้อยนะครับว่าเอ้ยมันอาจจะไม่เป็นไปตามผมรับผลลัพธ์ที่ผมคาดการเอาไว้ ก็อาจจะมาจากปัจจัยนี้นะครับ มันอาจจะขึ้นลงไปขึ้นมาแล้วก็ เป็นเหมือนลักษณะ เป็นเหมือนลักษณะแบบนี้อาจจะขึ้นหลอก แล้วตกลงมาอีกนะครับเนาะเพราะฉะนั้นก็มีโอกาสเนาะเพื่อนๆก็ลองเอ่อใช้วิจารณญาณแล้วก็ลองบริหารความเสี่ยงดูนะครับเนาะแต่ถ้าสำหรับคนที่ เทรดแบบ spot นะครับผมก็ คิดว่าสวยทุกราคาเพราะเป้าหมายของเรามันเป็นเป้าใหญ่นะครับเรา อยู่ในทีมใจหินละใจหินก็คือไม่ว่าราคามันจะแกว่ง ยังไงเราต้องแน่วแน่ว่าราคามันมันไปถึงเพราะว่าเราทำการบ้านมาสามปีละ เนาะอันนี้ผมก็อยาก จะให้เพื่อนๆใช้เป็นวิจารณญาณในการรับฟังแล้วกันนะครับว่ามันจะไปถึงเป้าหรือเปล่านะครับเดี๋ยวขอทวนเป้าอีกครั้งหนึ่งเนาะว่าขาสองเนี่ยมันจบตรงนี้ถ้าสมมติว่าขาสองจบตรงนี้นะครับ เดี๋ยวไว้ใกล้ๆนะครับเมื่อมันทำกลับมาที่ all time high เดี๋ยวผมจะมาวัดแบบ เป๊ะๆอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าราคามันจะไปถึงไหนสิ่งที่ผม คิดไว้อันนี้มั่นใจ ร้อยล้านเปอร์เซ็นต์นะครับถัดลงมาอันนี้มั่นใจหนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์มาถึงชัวร์ๆนะครับที่ หนึ่งจุดสอง ยู เอส นะครับ หนึ่งจุดสอง ยู เอส แต่เป้าที่วางเอาไว้ก็คือ สามจุดสี่หก ยู เอส หรือ สามจุดห้า โดยประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไว้ใกล้ๆเนี่ยก็ค่อยมาตรวจสอบ recheck กันอีกทีหนึ่งนะครับเนาะเพราะฉะนั้นก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับไม่มากก็น้อยสำหรับคนที่กำลังดอยอยู่ที่ราคาไหนนะครับก็ลองเม้นดูกันได้นะครับว่าเอ้ยโอเค ติดกันอยู่ที่ราคาไหนบ้างนะครับถ้าราคาไปถึงไปรับพวกคุณแล้วผมก็ไม่อยากแนะนำให้ ให้ออกเพราะว่าคุณทนเจ็บมาได้ต้องหลายปีหลายเดือนหลายปีนะครับเนาะช่วยอดทนกัดฟันไปด้วยกันนี่แหละนะครับผมเชื่อว่าน่าจะ มีกำไรบ้างเนาะอ่ะเพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็คงจะฝากไว้เท่านี้ละกันนะครับวันนี้อาจจะพูดเร็วหน่อยนะครับต้องขออภัยด้วยพอดีเดี๋ยวรีบติดธุระนะก็เดี๋ยว พอจบแต่เท่านี้ละกันนะครับยังไงฝากเพื่อนๆกด Subscribe กดติดตามกดแชร์ด้วยละกันนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ